กลับมารับชมไทยบันเทิงกันครับไทยบันเทิงคลิปนี้จะพาไปดูเรื่องราวที่ว่าช็อกโลกมีมนุษย์ต่างดาวปะปนอยู่กับพวกเรามามากกว่า 80 ปีแล้ว เป็นคำถามที่พวกเราเฝ้าถามกันมาตลอดครับว่ามนุษย์ต่างดาวเนี่ยมีจริงหรือไม่บางคนก็ไม่เชื่อเพราะยังไม่เคยเห็นและยังพิสูจน์ไม่ได้แต่บางคนก็เชื่อครับเพราะจักรวาลนี้มันกว้างใหญ่ไพศาลยิ่งนักซึ่งก็น่าจะมีสิ่งมีชีวิตที่มีภูมิปัญญาไม่น้อยกว่าชาวโลกอยู่บ้างแหละแต่ทฤษฎีหลังนี้น่าจะมีแนวโน้มเป็นจริงมากขึ้นเมื่อมีแหล่งข่าวระดับสูงอ้างว่ามนุษย์ต่างดาวมีจริงและอยู่ปะปนกับมนุษย์โลกไม่ต่ำกว่า 80 ปีมาแล้ว สำนักข่าวท้องถิ่นเนวาดาเดลี่เมลได้รายงานเมื่อวันที่ 26 ธันวาคมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นโดยบังเอิญเมื่อนักข่าวคนหนึ่งได้รับการติดต่อจากชายไม่ทราบชื่อที่ไม่ยอมบอกว่าตัวเองเป็นใครมาจากไหนและได้ขอนัดนักข่าวไปพูดคุยเป็นการส่วนตัวเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวที่อาศัยอยู่บนโลกซึ่งการพูดคุยครั้งนี้ชายคนดังกล่าวไม่ขอเปิดเผยชื่อห้ามบอกรูปลักษณ์ภายนอกของเขาและไม่ยินยอมให้อัดวิดีโอและอัดเสียงเพื่อบันทึกการสนทนาใดๆทั้งสิ้น หลังจากได้พูดคุยกันชายคนดังกล่าวซึ่งทางสำนักข่าวได้อ้างว่าเป็นแหล่งข่าวระดับสูงเคยทำงานอยู่ในเอเรีย 51 แต่ไม่ยอมบอกว่าทำตำแหน่งหน้าที่อะไรได้เปิดเผยถึงข้อมูลที่ชาวโลกทุกคนสงสัยโดยมีข้อมูลที่สำคัญที่สรุปเอาไว้ได้ทั้งหมด 10 เรื่องดังนี้ครับ 1. มนุษย์ต่างดาวมีอยู่จริงและอาศัยอยู่บนโลกมนุษย์เรามานานกว่า 80 ปี 2. มนุษย์ไม่ได้เป็นผู้ค้นพบพวกเขาแต่พวกเขาติดต่อเรามาเอง 3. ช่วงเวลาที่ติดต่อมาคือหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 หรือปีค.ศ. 1946 4. หน้าตาของมนุษย์ต่างดาวเหมือนกับคนปกติโดยพวกเขาอ้างว่าจริงๆแล้วรูปลักษณ์ภายนอกปกติของพวกเขาไม่ได้เป็นแบบคนทั่วไปแต่เขามีวิธีการทำให้ตัวเองมีรูปลักษณ์แบบคนทั่วไปได้ข้อมูลตรงนี้ค่อนข้างเหลือเชื่อและขัดกับสิ่งที่เราเข้าใจมาโดยตลอดว่ามนุษย์ต่างดาวจะต้องตัวเล็กหัวโตมีตาใหญ่ๆเหมือนเอเลี่ยน 5. พวกเขาติดต่อผ่านนายทหารระดับสูงของอเมริกาท่านหนึ่งและหลังจากนั้นนายทหารท่านนั้นก็พาไปพบกับประธานาธิบดีสหรัฐในขณะนั้นคือแฟรงคลิน ดี รูสเวลต์และข้อ 6 ประเด็นที่เข้าพบคือเรื่องของสันติภาพของโลกในอนาคตสาเหตุจากสงครามโลกครั้งที่ 2 ประเด็นการคุยเรื่องสันติภาพจบแค่นี้เพราะแหล่งข่าวไม่ได้ให้รายละเอียดเพิ่มเติมว่ามนุษย์ต่างดาวมาเพื่อให้คำแนะนำหรือมาเพื่อบอกอะไรเราอีก ข้อที่ 7 จริงๆ แล้วมนุษย์ต่างดาวยังมีอีกหลายเผ่าพันธุ์ แต่พวกเขาเป็นเผ่าพันธุ์ที่อาศัยอยู่ใกล้กับโลกมากที่สุด และมีสิ่งแวดล้อมแรงดึงดูดเวลาโคจรของดวงดาวใกล้เคียงกันมากที่สุด ส่วนเผ่าพันธุ์อื่นจะอาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างจากโลกค่อนข้างมาก และอยู่ไกลเกินกว่าจะมาถึงโลกได้บ่อยๆ แต่ก็มีแวะเวียนมาบ้าง ข้อที่ 8 ครับ ส่วนเผ่าพันธุ์ของพวกเขาเพิ่งย้ายมาอยู่บนโลกมนุษย์อย่างเป็นทางการเมื่อ 10 กว่าปีมาแล้ว 10 ปีก่อนปีคริสตศักราช 1946 ก็คือปีคริสตศักราช 1936 นั่นเอง ข้อ 9 พวกเขาย้ายมาอยู่บนโลกมนุษย์หลายสิบชีวิต แต่ละชีวิตกระจัดกระจายไปอยู่ตามที่ต่างๆบนโลก เป็นชนกลุ่มแรกของดาวเขาที่ทดลองย้ายเข้ามาอยู่ เพื่อเรียนรู้และทดลองการใช้ชีวิต นักวิทยาศาสตร์ในแอเรีย 51 และทีมงานหลายคนคาดเดาว่าอาจเป็นเพราะดาวของพวกเขาประสบปัญหาบางอย่างและต้องการหาที่อยู่ใหม่ ถัดมาข้อ 10 ครับ พวกเขาเป็นมิตรกับมนุษย์แน่นอน หลังสงครามโลกจนถึงปัจจุบันปี 2014 พวกเขาติดต่อกับพวกเรามาหลายต่อหลายครั้งแล้ว ส่วนใหญ่เป็นเรื่องของการศึกษาและเรียนรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์และดาราศาสตร์ และปัจจุบันก็มีพวกเขากว่า 100 ชีวิต อาศัยอยู่บนโลกใบนี้ โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ สำหรับข้อมูลการให้สัมภาษณ์ก็ถูกสรุปไว้เพียงคร่าวๆเท่านี้ ส่วนคำถามสุดท้ายที่นักข่าวถามกับแหล่งข่าวไปก็คือทำไมคุณถึงมาบอกข้อมูลนี้กับผม แหล่งข่าวบอกสั้นๆแต่เพียงว่า ถือว่าเป็นของขวัญวันคริสต์มาสสำหรับผมก็แล้วกัน ผมว่ามันถึงเวลาที่ทุกคนควรได้รู้ความจริงเสียที เพราะอีกไม่นานทุกคนก็จะต้องรู้ความจริงนี้อยู่แล้ว และที่สำคัญตอนนี้ผมไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับที่นั่นอีกแล้ว ชายคนดังกล่าวได้ทิ้งปริศนาเอาไว้ ซึ่งหลังจากที่ข้อมูลดังกล่าวถูกเผยแพร่ลงในเว็บไซต์เพียงไม่ถึง 2 วัน ก็ได้ถูกลบทิ้งไปอย่างรวดเร็ว พร้อมกับมีคำชี้แจงสั้นๆว่าเป็นการเข้าใจผิดของสำนักพิมพ์ และต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย จึงเป็นที่น่าสงสัยว่าจริงๆ แล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องเข้าใจผิดจริงๆ หรือว่ามันเป็นเรื่องจริงที่รัฐบาลสหรัฐต้องการปกปิดเอาไว้หรือไม่ ในส่วนของสัญญาณจากต่างดาวที่อาจพิสูจน์ว่ามีมนุษย์ต่างดาวอยู่ในจักรวาลแห่งนี้ ย้อนกลับไปในปี 1977 นักดาราศาสตร์จากมหาวิทยาลัยโอไฮโอ นามว่าเจอรี่ อาร์ เอแมน ได้จับสัญญาณวิทยุได้จากอวกาศ ในส่วนที่เขาวงกลมสีแดงไว้ในภาพ และเขียนเอาไว้ว่า ว้าว ในขณะที่เจอรี่กำลังค้นหาสัญญาณจากต่างดาวด้วยกล้องโทรทัศน์วิทยุบิ๊กเอียร์เขาตรวจพบสัญญาณประหลาดที่มีความเข้มสูงยาวนานถึง 72 วินาทีครับ ที่เล็ดลอดออกมาจากกลุ่มดาวราศีธนู เพราะสัญญาณดังกล่าวตรงกับไฮโดรเจนอย่างมาก มันจึงเป็นเหตุผลที่ว่าสิ่งมีชีวิตจากต่างดาวอาจกำลังสื่อสารกลับมาหาเรา แต่เมื่อเร็วๆนี้นักวิทยาศาสตร์บางคนได้ตั้งสมมติฐานว่ามันอาจมาจากดาวหาง1หรือ2ดวงที่ปล่อยเมฆไฮโดรเจนออกมาเวลาที่พวกมันพุ่งผ่านใกล้ดวงอาทิตย์โดยเฉพาะดาวหางที่เป็นผู้ต้องสงสัยก็คือ 266p ทับคริสเทนเซนและ P ทับ 2008 Y2 ดาวหางทั้งคู่ถูกค้นพบในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาและเป็นไปได้ว่ามันคือสาเหตุของสัญญาณจากต่างดาวในอดีตแต่จริงๆแล้วก็ไม่มีใครทราบได้ว่าสัญญาณวิทยุประหลาดที่เจอรี่พบมันคืออะไรกันแน่ เรื่องนี้ยังคงเป็นที่ถกเถียงกันอยู่พอสมควรว่าสัญญาณว้าวนี้มาจากมนุษย์ต่างดาวจริงหรือเป็นแค่ผลพวงจากดาวหางซึ่งเราอาจได้ข้อสรุปในเร็วๆนี้เมื่อดาวหาง 266p ทับคริสเทนเซนจะกลับมาในระบบสุริยะของเราอีกครั้งส่วน P ทับ 2008 Y2 จะกลับมาอีกครั้งในปี 2018 และยังมีร่องรอยลึกใต้น้ำคืออารยธรรมโบราณหรือฐานลับของมนุษย์ต่างดาวกันแน่บนโลกใบนี้ยังมีเรื่องราวที่เป็นปริศนาต่างๆมากมายครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งภายใต้มหาสมุทรอันกว้างใหญ่ไพศาลอาจมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้ซ่อนอยู่ อย่างเช่นเรื่องราวของสกอตต์วาริงเมื่อเขาใช้ Google Earth สำรวจพื้นที่ใต้ทะเลในบริเวณเกาะไซปันและเกาะกวมที่อยู่ทางมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตกและได้พบกับร่องรอยแปลกๆบนพื้นมหาสมุทรที่ยาวถึง 250 ไมล์โดยมันดูคล้ายกับอารยธรรมอะไรบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้แต่รู้แค่ว่ามันไม่ใช่สิ่งปกติแน่นอน หรือบางทีร่องรอยนี้อาจเป็นฐานทัพของอะไรบางอย่างอาจเป็นมนุษย์บนโลกใบนี้หรือจะเป็นของสิ่งมีชีวิตของโลกก็เป็นได้ หลังจากดูแล้วคุณคิดว่ามันคืออะไรกันแน่นี่คือเรื่องราวของมนุษย์ต่างดาวที่นำมาฝากกันในวันนี้ครับขอบคุณข้อมูลดีๆแบบนี้จากเว็บไซต์ petmaya.com ครับ